ตอนนี้ยูเครนเองกำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนนะคะ ภายใต้การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของอเมริกาค่ะ หลังการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้ เพราะว่าผู้สมัครทั้งสองคนคือรองประธานาธิบดีคามาลา แฮร์ริส และอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ต่างมีข้อเสนอที่แตกต่างกันในประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับสงครามในยูเครนนะคะ ซึ่งวันนี้คุณทรงพจน์ได้เรียบเรียงรายงานจากผู้สื่อข่าวแอนนิต้า พาวเวลมาถ่ายทอดเสนอค่ะ
ครับคุณนิติการนักวิเคราะห์เชื่อนะครับว่าประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กำลังหาแนวทางรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งนะครับ
Є, мабуть, така превалююча думка про те, що прихід Трампа знову в Білий дім
ครับโอเล็กไซเมลนิก
не найкращий,
นักวิเคราะห์
м'яко скажемо так, сценарій для України.
จากโครงการความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศศูนย์วิจัยลาซัมคอฟกล่าวว่ามีความเชื่อกันว่าหากทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งในทำเนียบขาวอาจไม่ใช่สิ่งที่ดีนักสำหรับยูเครนแต่ก็มีความเห็นในเชิงระมัดระวังเช่นกันว่าไม่ใช่ทุกอย่างจะเลวร้ายไปเสียหมดนะครับทรัมป์กล่าวไว้ว่าเขาจะสามารถยุติสงครามยูเครนได้ตั้งแต่วันแรกๆที่เข้ารับตำแหน่งขณะที่ เจ ดี แวนซ์ ผู้ลงสมัครคู่กับทรัมป์ในตำแหน่งรองประธานาธิบดีเคยบอกว่าเขาไม่สนใจยูเครนมากนัก ทางด้านรองประธานาธิบดีแฮร์ริสเคยพบกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้มาแล้วนะครับและก็เคยเข้าร่วมการประชุมสุดยอดด้านความมั่นคงกับยุโรปในประเด็นที่เกี่ยวกับยูเครนมาแล้วเช่นกัน ในการกล่าวปราศัยที่การประชุมใหญ่พรรคเดโมแครตเมื่อเดือนที่แล้วนะครับคามาลาแฮร์ริสพยายามสร้างความแตกต่างกับทรัมป์ในเรื่องสงครามยูเครนโดยกล่าวว่าทรัมป์สนับสนุนให้ปูตินรุกรานพันธมิตรของเรา ด้วยการกล่าวว่ารัสเซียสามารถทำอะไรก็ได้ที่ต้องการส่วนตัวเธอเองนั้นได้พบกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ห้าวันก่อนที่รัสเซียจะส่งกำลังทหารรุกรานยูเครนเพื่อเตือนเขาเรื่องแผนของรัสเซียครับ
I helped mobilize a global response over fifty countries to defend against Putin's aggression.
ครับแฮร์ริสกล่าวด้วยว่าเธอช่วยรณรงค์ให้เกิดการตอบสนองจากมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเพื่อป้องกันความก้าวร้าวของปูตินและหากได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีเธอจะยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งเคียงข้างยูเครนและชาติพันธมิตรองค์การนาโต้นะครับ ทางด้านนักวิเคราะห์เชื่อว่านโยบายของแฮร์ริสที่มีต่อยูเครนจะไม่แตกต่างจากการสนับสนุนของรัฐบาลโจไบเดนที่ให้กับยูเครนตลอดช่วงที่ผ่านมาและเสริมว่าการประกาศนโยบายต่างประเทศของทรัมป์อย่างกว้างๆในช่วงที่ผ่านมานั้นยังคงคลุมเครือไม่ชัดเจนเช่นการที่ทรัมป์รับปากว่าจะยุติสงครามยูเครนให้ได้ในหนึ่งวัน แอนดรูว์เพนอาจารย์ด้านนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงที่มหาวิทยาลัยแห่งลอนดอนกล่าวว่ายังไม่ชัดเจนนะครับว่าทรัมป์จะทำเช่นนั้นได้อย่างไรครับ
Um, the fear, of course, is that he'll do it by simply abandoning Ukraine, cutting off funds and, and pressuring Zelensky.
Into negotiations at a time when
แอนด รูเพนกล่าวว่าแน่นอนสิ่งที่
Putin would enjoy all of the bargaining leverage.
หวาดกลัวกันก็คือทรัมป์จะใช้วิธีทอดทิ้งยูเครน หยุดส่งความช่วยเหลือและกดดันให้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เข้าสู่การเจรจาในตอนที่ปูตินถือไพ่เหนือกว่านะครับอย่างไรก็ตามนักวิชาการผู้นี้เชื่อว่าสถานการณ์ในสมรภูมิขณะนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วหลังจากที่ยูเครนตัดสินใจโจมตีข้ามพรมแดนเข้าไปในรัสเซียและยึดครองพื้นที่บางส่วนของรัสเซียไว้ จอห์น เอิร์ฟส์อดีตทูตสหรัฐประจำยูเครนระบุในบทความที่ตีพิมพ์ใน Atlantic Council เมื่อปลายเดือนที่แล้วว่าการโจมตีของยูเครนในรัสเซียได้สร้างกำลังใจและความฮึกเหิมให้กับประชาชนและบรรดาผู้นำยูเครนนะครับ พวกเขามองว่าการยึดครองพื้นที่กว่า สี่ร้อยหกสิบ ตารางไมล์ในดินแดนรัสเซียและการจับกุมทหารรัสเซียหลายร้อยคนคือชัยชนะที่ชัดเจนซึ่งเปลี่ยนแปลงการเจรจาระหว่างประเทศจากที่มุ่งเน้นในการเจรจาสันติภาพหรือการหยุดยิงตามเงื่อนไขของรัสเซียพวกเขาเริ่มตระหนักแล้วว่าข้อเสนอหยุดยิงที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเสนอนั้นมีความน่าดึงดูดใจน้อยลงต่อรัฐบาลรัสเซีย ในขณะที่นักวิเคราะห์ต่างเชื่อว่ายูเครนจะใช้ดินแดนส่วนที่ยึดไว้ได้ในรัสเซียนั้นเป็นเครื่องมือในการต่อรองกับรัสเซียอาจารย์แอนดรูว์เพนจากมหาวิทยาลัยแห่งลอนดอนชี้ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนอาจยื่นมือเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ในช่วงเวลาสำคัญได้เช่นกันครับ
I wouldn't be expecting any shift in the U S position vis-a-vis Ukraine's uh, military operations before November, but I would be watching
ครับ นักวิชาการผู้นี้กล่าวว่า
between November and January, whatever the outcome,
คาดว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงจุดยืน ด้านการทหารของสหรัฐ
uh, to see if there is a, a little bit more leash given to Kiev.
ต่อยูเครนในช่วง ก่อนการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนแต่จะจับตามองช่วงเวลาระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคมเมื่อประธานาธิบดีคนใหม่เข้ารับตำแหน่งนะครับว่าจะมีการเพิ่มความช่วยเหลือต่อยูเครนหรือไม่ไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับส่วนอดีตทูตจอห์นเอิร์ฟส์มองคล้ายกันว่าประธานาธิบดีไบเดนอาจตัดสินใจในช่วงเวลาเดือนท้ายๆของวาระการดำรงตำแหน่งของเขานะครับเพื่อทำความตกลงกับบรรดาผู้นำพรรครีพับลิกันในรัฐสภาให้ผ่านกฎหมายฉบับสุดท้ายที่จะช่วยเหลือยูเครนเช่นกันครับคุณนิติการ